พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้าง เอาสูตรการดูแลต้นไม้ภายในสวนของบ้านพรผู้สร้างมาฝากทุกๆท่าน โดยวันนี้จะเป็นสูตรฮอร์โมนสำหรับบำรุงใบและดอกค่ะ ใช้นมจืด 4 กล่อง ใส่ลงไปในภาชนะ จากนั้นก็เติมจุลินทรีย์จากนมเปรี้ยว ประมาณครึ่งขวดค่ะ หรือถ้าใช้เป็นขวดเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้หมดขวดเลยนะคะ แล้วอย่าลืมใส่อาหารของจุลินทรีย์ นั่นก็คือน้ำตาลทรายแดงนะคะ ใส่เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็จะกรอกใส่ขวดที่เตรียมเอาไว้ได้เลยค่ะ โดยวันนี้เราจะใช้เป็นขวดกิโลน2 ลิตรนะคะ เทใส่ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากกรอกส่วนผสมจนหมดแล้ว เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะตอกไข่ใส่ลงไปในภาชนะ จากนั้นก็เติมนมเปรี้ยวที่เหลือใส่ลงไปในไข่ พร้อมกับน้ำตาลทรายแดง แล้วตีให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อเข้ากันดีแบบนี้แล้ว และน้ำตาลละลายดีแล้ว เราก็จะกรอกลงไปในขวดเดิมเลยนะคะ เมื่อส่วนผสมทั้งสองอย่างอยู่ภายในขวดเดียวกันแล้ว เราก็จะปิดฝา แล้วเขย่าเบาๆ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ หมักทิ้งไว้ประมาณ 3-7 วัน โดยทุกๆวันเราจะต้องมาเปิดฝา เพื่อปล่อยอากาศและแก๊สออกจากขวดค่ะ ทุกๆครั้งที่เปิดเอาแก๊สออก อย่าลืมเขย่าขวดเบาๆ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันด้วยนะคะ และที่สำคัญต้องเปิดฝาออกก่อน จึงค่อยเขย่านะคะ เมื่อครบตามกำหนดแล้ว เราก็สามารถนำส่วนผสมทั้งหมดนี้ไปฉีดพ่น โดยเราจะใช้ในอัตราส่วน 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 1 ลิตรค่ะ ขั้นตอนการใช้ก็ง่ายๆเลยค่ะ เทส่วนผสมลงไปในช้อนแกงหรือช้อนโต๊ะ แล้วราดลงไป ภายในภาชนะที่เราจะใช้ราดรดหรือฉีดพ่นได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นฟอกกี้ขนาด 3 ลิตรนะคะ หลังจากผสมส่วนผสมจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ก็ปิดฝาแล้วเขย่าให้เข้ากัน การผสมใช้แบบนี้สามารถใช้ที่กรองส่วนผสมเพื่อไม่ให้อุดตันหัวฉีดได้ด้วยนะคะ เมื่อผสมส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ก็พร้อมที่จะเอาไปฉีดพ่นแล้วนะคะ นมจะมีส่วนช่วยให้ใบของพืช เขียว แข็งแรง และมีความสมบูรณ์ ส่วนไข่จะช่วยในเรื่องดอกผล ทำให้ขั้วดอกเหนียว ติดผลดี เอาไปใช้ในสวน ก็จะได้ผลผลิตที่มากขึ้นนะคะ ทำการฉีดพ่นแบบนี้ทุกๆ 3 วันหรือ 7 วัน ต้นไม้ของเราก็จะแข็งแรงและออกผลดีค่ะ เราจะฉีดพ่นไปที่ใบ ที่ผล ที่ดอก หรือจะใส่บัวรดน้ำและราดรดไปที่โคนต้นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชล้มลุก หรือพืชเลื้อยอย่างถั่วฝักยาวก็สามารถใช้ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ถั่วฝักยาวซุ้มนี้ฝักยาวมากๆเลยค่ะ ที่บ้านพรผู้สร้างของเราปลูกผักอินทรีย์ไร้สาร เพื่อเอาไว้ทาน ดูแลสุขภาพของพวกเราเอง เมื่อมีมากพอที่จะแบ่งปัน พวกเราก็จะเก็บกันสดๆ เอาไปวางไว้ที่ตลาดธรรมชาติบ้านพรผู้สร้าง และตลาดนัดใกล้บ้านค่ะ กว่าจะมาเป็นอินทรีย์ไร้สารแบบ 100% นี้ ใช้เวลายาวนานมากๆเลยนะคะ สูตรปุ๋ยและฮอร์โมนต่างๆภายในสวน ก็ผ่านการปรับแต่งให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ สภาพอากาศ และพันธุ์ผักของเราที่บ้านพรผู้สร้างค่ะ นอกจากฮอร์โมนตัวนี้แล้ว เรายังมีฮอร์โมนชนิดอื่นๆ อีกมากมาย รวมถึงน้ำหมักชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักปลา น้ำหมักมูลสัตว์ น้ำหมักจุลินทรีย์เจ้าปลวก จุลินทรีย์หน่อกล้วย และจุลินทรีย์อื่นๆ อีกมากมาย และนอกจากนี้ก็ยังมีปุ๋ยหมักที่เราทำกันเอง ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักวัชพืช ปุ๋ยหมักโบกาชิ และปุ๋ยหมักเศษอาหาร ก็ล้วนแต่เป็นปุ๋ยที่ถูกพัฒนามาเพื่อให้ใช้ในครัวเรือนของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท่านใดที่สนใจอยากปลูกผักไว้ทานเองเหมือนบ้านพรผู้สร้างของเรา พวกเราก็ยินดีจะแบ่งปันสูตรให้กับทุกๆท่านค่ะ มาดูแลสุขภาพไปด้วยกันกับผักไร้สารที่ปลูกเองนะคะ และท่านใดที่ปลูกไว้ทานเองอยู่แล้ว อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดกัน หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ภายในคอมเมนต์นะคะสำหรับท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้าง แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ